คือไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ ตัวแม่ครับ ลักษณะเป็นจั่งซี้ครับ เบิ่งง่ายครับ ระหว่างไก่ต่อกับไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ ไก่ลูกผสมครับ สิเบิ่งง่ายครับ เบิ่งทรงครับ เบิ่งทรง เบิ่งที่ขา เบิ่งที่ขนข้างปีกครับ เบิ่งหางครับ เบิ่งลักษณะการแล่นของไก่ครับ เบิ่งง่ายครับ ก็ทรงนี้มันก็สิทรงไก่ป่าแท้ครับ ทรงนี้มันก็สิเป็นทรงไก่ป่าแท้ ทรงไก่ป่าแท้มันก็ทรงนี้แหละครับผม ทรงไก่ป่าแท้ก็สิทรงนี้ครับ ครับ ทรงไก่ป่าแท้สิทรงนี้ แต่ว่านี่ครับ ทรงไก่ป่าแท้สิทรงนี้ครับ ลักษณะการย่าง การแล่นครับ แล้วการวิ่งของไก่ป่ากับไก่ต่อจะไม่เหมือนกันครับ ลักษณะการตื่นตัวของไก่ป่าไก่ต่อก็บ่คือกันครับ ไก่ป่าสิระแวง สิตกใจง่ายครับ ความว่องไว ความเพรียวสิสู้ไก่ซุมนี้บ่ได้ครับ สิสู้ไก่ป่าน้ำหนึ่งบ่ได้ครับ นี่ครับ ก็แบบชัดๆ เลยครับ บ่ให้เบิ่งแบบชัดๆ ไก่ป่าตัวแม่น้ำหนึ่งให้เบิ่งชัดๆ ในคลิปนี้ครับ ให้เบิ่งชัดๆ ครับ มีข้อเปรียบเทียบ อันนี้นี่คือข้อเปรียบเทียบนะครับ ขนข้างปีก แล้วก็ขาครับ ขาสิออกสีตะกั่วครับ หัวก็บ่ค่อยมีหงอนปานใดครับ หัวเล็กครับ หัวเล็ก ขนปีกนะครับ ดูประมาณนี้นะครับ สองตัวนี้เป็นลูกไก่ป่าน้ำหนึ่งครับผม พ่อเป็นไก่ป่าร้อย แม่เป็นไก่ต่อครับ นี่ครับ ให้เบิ่งครับ